ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดี FC ที่ติดตามคุณยายเนาะค่ะเนาะเมื่อนี้คุณยายสิมาให้เบิง สีชมพูเนาะค่ะเนาะพันธุ์มะขามเทศพันธุ์สีชมพู มันงามโพดคุณยายเลยอยากเฮ็ดให้อธิบายอีก อธิบายหลายรอบแล้วล่ะค่ะ แต่ว่า มื้อนี้มันงามซะเหลือเกินก็เลยอยากให้ลูกค้าเบิง แยกออกเป็นคลิปเพชรโนนไทยแยกออกเป็นคลิปไอ้สีชมพูเนาะค่ะเนาะพันธุ์มี2พันคุณยายปลูก2พัน เราเบิ่งแน่ล่ะสีชมพู อือ อือมีแต่หน่วยแบบนี้เลย ปีนี้ไม่ได้ทิ้งเลย ไม่ได้ทิ้งเลย ได้ทุกลูก ได้ทุกลูก นี่เลยค่ะ ลักษณะที่มันเป็นแบบ เป็นขอต่อติดติดกันเป็นขอคือใส่กรอก มันสิแตกต่างจากเพชรนนไทยอยู่เด้อค่ะเด้อ อันพอดีปีนี้ลูกมันใหญ่มันก็เลยเป็นจังสิเป็นหลงโคงเลงเคงเลยเกือบเท่ากับ สีชมพู ไอ้ที่บ่แก่ปานไหนนี่มันสิเป็นแบบบ่สุกบ่แดงปานไหนมันสิเป็นแบบ เป็นขอเป็นขออย่างสี่ล่ะค่ะ สีชมพูพันธุ์สีชมพูเด้อค่ะเด้อนี่ เมื่อนี้คุณยายก็สิตัดหนวดตัดเข้ามันออกก็สิใส่ถุง ส่งลูกค้าเนาะค่ะเนาะกำลังนั่งรับออเดอร์อยู่ผู้ใดไล่มาสั่งมายายก็สิกรอกใส่ถุงตาข่าย เดี๋ยวบัดย่ามเฮ็ดถุงตาข่ายแล้วยายคุณยายก็สิทายอีก อยากให้เบิ่งก่อนว่าสีชมพูนี่มันเป็นจังได เพชรนนไทยมันเป็นจังไดบางคนที่ว่า มือไม่หัด ไม่อยากหูไม่ คลิปแต่ละคลิปนี่บางคนก็บ่ได้เบิ่งต่อเนื่องกันเนาะค่ะเนาะถ้าผู้ใดอยากเบิ่งต่อเนื่องกันก็กดติดตามคุณยายเวลาคุณยายลงคลิปมันก็สิได้เห็นทันที มื้อนี้เว้าไม่เราความเก่า เราความเก่าก็สิได้เห็น มันเรามันลืมถ้าว่าเรามันสิเรามันลืม เพราะว่าความเก่ามันเรามันลืมตัวถ้าว่าเว้า เอาบานี้บ่ลืมแล้วค่ะนี่เว้าดูดูเลย อย่าเพิ่มรำคาญคุณยายเด้อคุณยายเป็นคนเว้าดูจักหน่อย โอเค
จ้า จ้า
เออ มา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 
มาเข้ามา มามา
มามามากิน มาเออมากินบ่มากินติ โอ้โอ้โอ้โอเคโอเค นี่เอา นี่ละก็เลยเห็นเบิ่งแล้ว ชัดละไปค่ะ ชัดเจนไป เออชัดเจนแล้วนี่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ อุ้ยหน่วยนี่ปานกล้องแข็งเลยกล้องแขนเลยนี่พอดีหลานอยู่ข้างรั้วประมาณอยากได้อยากได้เอออยากได้ก็สิกำลังสิเฮ็ดนี่ละเดี๋ยวสิเอาไปให้ ไอ้หนู100เด้อพะนาโอ้ยระเบิงระเบิงคือกล้องแขนม่วนลุงโค้ง งามคักงามเนี่ยงามคักงามเนี่ยโอ้ยเหมือนความสิเว้ามันบ่มีแหม่100คะแนนก็ได้เต็ม100คะแนน มันมี150ก็สิได้ให้150นี่ <laughs> ก็เลยว่า มันงามคักงามแน่โพดก็เลยอยากให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง ให้เพิ่นเบิ่งว่าเพิ่นสนใจอยากปลูกบ่ ถ้าอยากปลูกก็มีกิ่งพันธุ์เด้อค่ะเด้อ คุณยายว่ามันขายดีโพด มันบ่พอขาย ยายว่าสิลงอีกจักไร่หนึ่ง เอาสีชมพูไร่หนึ่ง เอาเพชรโนนไทยไร่หนึ่งนี่ล่ะ เพชรโนนไทยอยู่นี่มันพอได้อยู่ค่ะ สิเก็บหม่องนี้แล้วก็สิสวนที่หนึ่ง สวนที่สองไว้เนี่ย มันสิทันลูกค้าอยู่ค่ะ เอามื้อนี้ เพราะไอ้แกนี่ โอ้ย เดี๋ยวเห็นอีกแล้วนี่ <laughs> ระวัง เป็นตาซังคักตาซังแน่เนาะ เอ้ย อันนี้หน่วยพอดีแล้วค่ะ หน่วยพอดีกินพอดี แต่ว่าหน่วยที่ว่ามันเป็นแบบนี้แหม นี่แหม มันแตกเด้ค่ะ ออกจากเปลือก สุกแซ่บคักเลยนี่ คุณยายไม่หากินแต่แบบนี้แหละนี่ นี่ สุกออกจากเปลือกนี่ แกมันแซ่บได้แซ่บดีนี่ หวานจ้วยเลย หวานกรอบอร่อย มันหวานกรอบอร่อยนะคะ เนี่ย งามคักเลย งามคักเลย คุณยายชอบกินแบบนี้แหละ โอ้ย เห็นแต่ตัดมา เห็นแต่งาม เอา บ่อยากจบฮอดคลิปพุ้นเด้อค่ะ มื้อนี้มันงามคักโพด โอเคเนาะค่ะเนาะ เพชรโนนไทย อ๋อ ไม่ใช่ พันธุ์สีชมพู พอแค่นี้ก่อน ดูชมแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอลาไปก่อนนะคะ ขอแพ็คให้เพื่อน ให้ลูกค้าก่อน ค่ะ สวัสดีค่ะ